เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของปลาเอเลี่ยนกันอยู่บ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเจ้าซัคเกอร์ที่เป็นเอเลี่ยนตัวร้ายในไทย หรือปลาลูกผสมอย่างปลาดุกบิ๊กอุย แต่เพื่อนๆเคยทราบกันไหมครับว่า ปลาไทยๆของเราก็โกอินเตอร์ไปเป็นเอเลี่ยนยังต่างประเทศเช่นเดียวกัน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูกันครับว่า จะมีปลาไทยชนิดใดบ้าง และจะสร้างปัญหาได้ขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ปลาสลิด เจ้าปลาไม่มีหัวแสนอร่อยตัวนี้ คนไทยคงรู้จักกันดี นอกจากจะนิยมรับประทานในไทยแล้ว ปลาสลิดก็ยังถูกส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วย โดยที่โคลัมเบียได้นำเข้าปลาสลิดเพื่อเลี้ยงเป็นปลาตู้ และเพื่อใช้บริโภค โคลัมเบียมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย เช่นอเมซอน และอาริโนโค แม่น้ำเหล่านี้ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ปลาสลิดถูกพบในแม่น้ำครั้งแรก โดยคาดว่าน่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มเลี้ยง โดยฟาร์มเหล่านี้จะเพาะปลาสลิดทั้งเพื่อเป็นอาหาร หรือสำหรับส่งร้านปลาสวยงาม แม่น้ำในโคลัมเบียซึ่งค่อนข้างไหลเอื่อย และมีป่าที่น้ำท่วมถึง เหมาะแก่การอยู่อาศัยและขยายพันธุ์ของปลาสลิด ถึงแม้ว่าปลาสลิดจะกินสาหร่ายและแมลงขนาดเล็ก แต่พวกมันก็ยังกินไข่ปลาและลูกปลาขนาดเล็กด้วยเช่นกัน ซึ่งปลาพื้นเมืองส่วนใหญ่มักจะใช้ป่าน้ำท่วมเป็นที่วางไข่ขยายพันธุ์ ดังนั้นนิสัยการกินของปลาสลิดอาจส่งผลกระทบต่อปลาพื้นเมืองหลายชนิด แต่โชคดีที่ลุ่มน้ำแห่งนี้ยังมีสัตว์นักล่าอีกมากมาย จึงหวังว่าพวกปลาสลิดอาจไม่สร้างปัญหาที่ใหญ่เกินไปนัก ปลากระดี่หม้อ ปลากระดี่หม้อก็ถูกส่งออกไปยังต่างประเทศในฐานะปลาสวยงามด้วยเช่นเดียวกัน โดยสถานที่เกิดเหตุเป็นที่บราซิล ในปี สองพันสอง ที่เมืองริโอเดจาเนโร พบปลากระดี่หม้อขยายพันธุ์ในป่าโกงกาง ที่อ่าวกัวนาบารา ตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล โดยพบพวกมันสามารถปรับตัวและอาศัยในเขตป่าโกงกางได้เป็นอย่างดี เรื่องปัญหาในระบบนิเวศ ปลากระดี่กินอาหารได้หลากหลาย และกินไข่ปลาชนิดอื่น อีกทั้งยังเป็นปลาที่หวงอาณาเขต มีการก่อหวอดสร้างรัง จึงทำให้ลูกปลามีอัตราการรอดชีวิตที่สูง โดยปลากระดี่หม้อเหล่านี้อาจส่งผลกระทบในเรื่องของการแข่งแย่งอาหาร และแย่งพื้นที่อยู่อาศัยของปลาพื้นเมืองขนาดเล็กได้ ปลาตะเพียนทอง รอบนี้ไม่ได้ไปไหนไกล แต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างมาเลเซีย ซึ่งในมาเลเซียมีแต่ปลากระแหที่เป็นปลาพื้นถิ่น แต่เมื่อไม่นานมานี้กลับมีการพบว่ามีปลาตะเพียนทองอาศัยปะปนอยู่กับปลากระแห ซึ่งปลาทั้งสองชนิดนี้อาจดูคล้ายกัน แต่มีรายละเอียดที่ต่างกัน โดยปลากระแหจะมีลายสีดำที่ขอบหาง ส่วนตะเพียนทองจะไม่มีลายสีดำนี้ และลำตัวของปลาตะเพียนทองจะเป็นสีเหลืองทองที่ชัดเจนกว่า ซึ่งนักมีนวิทยาชาวมาเลเซียถึงกับเอาเรื่องนี้มาวาดเป็นการ์ตูนขำขันกันเลยทีเดียว ประมาณว่าฝูงปลากระแหจะเข้าไปทักทายเพื่อน แต่กลับคุยกันไม่รู้เรื่องซะงั้น โดยสาเหตุที่ปลาตะเพียนทองหลุดไปยังแหล่งน้ำของมาเลเซียนั้นยังไม่ชัดเจน และยังไม่มีรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมมากเท่าไหร่นัก ปลาไหลนา ปลาไหลนาถูกนำออกไปต่างประเทศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยผู้อพยพชาวเอเชียที่นำพวกมันเข้าสู่เกาะฮาวายเพื่อนำไปเป็นอาหาร และนำเข้าสู่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันแปด ในฐานะสัตว์เลี้ยงแปลก หลังจากนั้นไม่นานก็มีการพบว่ามีปลาไหลนาอาศัยอยู่ในบึงน้ำธรรมชาติของฟลอริดา ทะเลสาบซิลเวอร์ และบึงน้ำในเมืองฮูสตัน คาดว่าพวกมันอาจถูกทิ้งหรือหลุดรอดออกจากที่กักขัง ด้วยความทรหดของมันที่สามารถหายใจเอาอากาศได้ และอยู่อาศัยได้โดยไม่มีน้ำเป็นเวลานาน ปัจจุบันพบว่าปลาไหลนาสามารถขยายพันธุ์ได้เอง และยึดครองพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตหนองน้ำนิ่ง แม่น้ำ หรือแม้แต่คูน้ำ นอกจากนี้ปลาไหลเหล่านี้ยังมีความทนทานต่อความเค็มสูง และสามารถพบได้ในน้ำกร่อยและน้ำเค็มอีกด้วย มีการพยายามกำจัดพวกมันด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อต ซึ่งก็ได้ผลในระดับค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะช่วยจำกัดการขยายพันธุ์ของพวกมันได้ อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบัน ปลาไหลนาเป็นสัตว์ต้องห้ามในหลายๆรัฐของอเมริกา รวมถึงเท็กซัส ห้ามขายหรือครอบครองพวกมัน ถ้าหากไม่ได้รับอนุญาต ปลาชะโด ปลานักล่าขนาดใหญ่ชนิดนี้ถูกส่งออกไปต่างประเทศในฐานะปลาสวยงามเช่นเคย แน่นอนว่าปลาชะโดของเราที่มีความดุร้ายและขนาดใหญ่โตอลังการ ถือว่าเป็น monster fish ที่เหล่านักสะสมชาวต่างประเทศต้องการมีประดับตู้ไว้สักตัว อย่างไรก็ตาม พวกมันก็หลุดลงสู่ธรรมชาติจนได้ โดยมีการพบปลาชะโดใน หก รัฐของสหรัฐอเมริกา เช่นรัฐเมน แมสซาชูเซตส์ เทนเนสซี วิสคอนซิน แมริแลนด์ และโรดไอแลนด์ ถึงปลาชะโดจะขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายในบ้านเกิดของมัน แต่ในต่างถิ่นมันยังเป็นรองปลาช่อนเอเลี่ยนอีกชนิด อย่างเจ้า Northern Snakehead หรือปลาช่อนเหนือ สายพันธุ์รุกรานจากเกาหลีและจีน ที่สามารถปรับตัวในอเมริกาได้ดีกว่า แต่เมื่อเทียบกับปลาช่อนชนิดอื่นๆแล้ว นอกจากขนาด ปลาชะโดก็ค่อนข้างเปราะบางต่อสภาพน้ำและความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ อีกทั้งไม่สามารถอยู่บนบกได้นานเหมือนปลาช่อนชนิดอื่นๆ พวกมันส่วนใหญ่มักจะตายไปเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ในฤดูถัดไปก็ยังมีการพบตัวของพวกมันได้อยู่ แสดงว่าปลาชะโดอาจสามารถขยายพันธุ์ได้สำเร็จแล้วก็เป็นได้ ปลาช่อนงูเห่า ปลาช่อนงูเห่าถูกส่งออกไปยังต่างประเทศในฐานะปลาสวยงาม พบว่ามีการระบาดในฟลอริดาครั้งแรกในปี สองพัน เนื่องจากแหล่งน้ำในฟลอริดาเต็มไปด้วยพืชน้ำต่างๆ เหมาะแก่การอยู่อาศัยของปลาช่อนงูเห่า และหลังจากนั้นพวกมันก็ขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมาก ปลาช่อนงูเห่าเป็นปลากินเนื้อ พวกมันกินได้ทั้งกบ แมลง และปลาขนาดเล็ก พวกมันสามารถอยู่รอดและเติบโตเต็มวัยจนมีความยาวได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลเดียวกับปลาชะโด คือปลาช่อนงูเห่าไม่ทนความหนาว และถูกจำกัดอยู่ในบริเวณเขตน้ำอุ่นเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้เหล่าปลาช่อนประสบความสำเร็จในการรุกรานก็คือ พวกมันเป็นพ่อแม่ที่ดี และรู้จักปกป้องลูกๆของมัน เหล่าลูกปลาช่อนจึงมีอัตราการรอดชีวิตที่สูงกว่าปลาท้องถิ่น เนื่องจากปลาช่อนงูเห่าตัวหนึ่งเป็นปลาที่กินจุมาก ทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของฟลอริดาด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ปลาช่อนงูเห่ากลายเป็นปลาเกมสำหรับนักตกปลาที่ต้องการประลองฝีมือกับเจ้าปลานักล่าจากเอเชียตัวนี้อีกด้วย ปลากายถูกนำเข้าในฐานะปลาสวยงาม ด้วยหน้าตาที่แปลกประหลาด ทำให้ปลากายเป็นที่ต้องการของนักสะสม monster fish ชาวต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม สูตรเดิมของผู้เลี้ยงที่ไม่มีความรับผิดชอบที่นำพวกมันไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำในธรรมชาติ ปลากายถูกพบในฟลอริดาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พวกมันสามารถปรับตัวได้ดี โดยเติบโตได้ยาวมากกว่า สาม ฟุต ปลากายออกหากินในเวลากลางคืน และสามารถจับปลาท้องถิ่นกินได้โดยง่าย โดยปลากายจะอาศัยในส่วนที่น้ำนิ่ง และมีพืชน้ำหนาแน่น และที่ฟลอริดานี้เอง มีเพียงอัลลิเกเตอร์ที่เป็นสัตว์นักล่าเพียงชนิดเดียวที่สามารถจับปลากายกินเป็นอาหารได้ ถึงแม้นักตกปลาจะชอบตกพวกมันเป็นปลาเกม เพราะปลากายเป็นปลาที่สู้เบ็ดและตกสนุกอีกชนิด แต่เนื่องจากปลากายมีก้างที่เยอะมาก ทำให้ชาวต่างชาติไม่รู้วิธีที่จะกินพวกมัน เมื่อตกได้พวกเขาก็จะปล่อยมันกลับไป ทำให้ปลากายยังคงรอดชีวิตและแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป ปลาดุก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีการนำเข้าปลาดุกเพื่อทดลองเพาะขยายพันธุ์ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปาล์มบีชคันทรี พวกมันได้หลุดจากที่เพาะเลี้ยงด้วยความสามารถในการหายใจเอาอากาศโดยตรง และตามชื่อสามัญ Walking Catfish พวกมันสามารถคืบคลานบนบกได้ไกลหลายร้อยไมล์เพื่อค้นหาแหล่งน้ำใหม่ ในที่สุดเจ้าปลาดุกก็สามารถเดินทางไปถึงฟลอริดา และแพร่กระจายไปยัง ยี่สิบ รัฐ ภายในเวลา สิบ ปีเท่านั้น พวกมันเป็นปลาที่ตะกะ กินไม่เลือก และส่งผลกระทบโดยตรงต่อปลาพื้นเมือง อย่างเจ้าปลาซันฟิช ที่ลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่มีการพบการระบาดของปลาดุก ปัจจุบันสามารถพบปลาดุกได้ในฟลอริดาตอนใต้ถึงตะวันตก และไกลออกไปถึงแคลิฟอร์เนีย และแมสซาชูเซตส์ มีสัตว์นักล่าเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถจับปลาดุกกินได้ อย่างนกกระสา ปลาแบส และอลลิเกเตอร์ แต่เจ้าปลาดุกก็ไม่ได้ลดจำนวนลงเลย เจ้าปลาดุกยังสร้างปัญหาต่อฟาร์มเลี้ยงปลาเทราต์โดยพวกมันจะเข้าไปกินไข่และลูกปลาทั้งหมดได้โดยง่าย ทำให้เกษตรกรต้องถึงกับกั้นรั้วเพื่อป้องกันเจ้าปลาดุกเหล่านี้เลยทีเดียว ในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นบัญชีดำปลาดุกทุกชนิดในวงคลาเลียส และจัดให้พวกมันเป็นสัตว์ป่าที่อันตราย ผิดกฎหมาย ห้ามครอบครองหรือซื้อขายโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลกลาง ปลาหมอไทย เจ้าปลาที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีชนิดนี้ ถูกส่งออกไปยังต่างประเทศในฐานะปลาแปลกสวยงาม เนื่องจากกิตติศัพท์ของมันในด้านความทรหด และความสามารถในการใช้ฝาปิดเหงือก ดันตัวเองคืบคลานไปบนบกได้ จึงเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมสัตว์แปลกชาวต่างประเทศ หรือสำหรับนำไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อย่างที่เราก็พอจะมองออกว่า นอกจากความแปลกในสายตาของฝรั่งแล้ว เจ้าปลาหมอไทยมันก็ไม่ได้ดูสวยงามอะไรเลย และถ้าใครเคยนำปลาหมอไทยมาเลี้ยงในตู้แล้วล่ะก็ คงจะเก็ตว่า มันเป็นปลาที่สร้างความปวดหัวให้แก่ผู้เลี้ยงเป็นอย่างมาก เพราะปลาหมอไทยเป็นปลากินเนื้อที่หวงถิ่น ถ้าแท้งเมทตัวเล็กกว่าก็มีสิทธิ์โดนมันเขมือบ หรือถ้าตัวเท่าๆกันก็อาจโดนมันกัดจนตายได้ นอกจากนี้พวกมันยังสามารถกระโดดได้สูงมาก ถ้าไม่มีฝาปิดตู้ที่ดีพอ พวกมันก็จะออกไปแตะขอบฟ้าได้ง่ายๆ และผู้เลี้ยงชาวต่างประเทศก็คงจะเจอปัญหานี้เช่นเดียวกัน จนไม่ไหวที่จะเลี้ยงพวกมันต่อ ก็เลยเอาไปทิ้งลงแม่น้ำ หรือมันอาจจะโดดหนีออกไปจากที่เลี้ยง แล้วคลืบคลานลงสู่แม่น้ำเองก็เป็นไปได้นะครับ โดยในรัฐควีนแลนด์และอีกหลายพื้นที่ของออสเตรเลีย ก็ประสบปัญหาปลาหมอไทยบุกรุก ในยามฝนตก ปลาหมอเหล่านี้ก็จะพากันแทกเหงือกคืบคลานขึ้นมาบนบกเพื่อหาแหล่งน้ำใหม่ โดยพวกมันสามารถเดินทางได้ไกลข้ามรัฐภายในคืนเดียว นอกจากนี้มันยังสร้างผลเสียอีกมากมาย พวกมันสามารถเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งปลาพื้นเมืองอาศัยอยู่ได้ยาก ถึงแม้จะขาดน้ำ ปลาหมอไทยก็สามารถรอดชีวิตได้เป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ โดยในฤดูแล้ง พวกมันก็จะขุดจำศีลในโคลนเพื่อเอาชีวิตรอดได้ และเนื่องจากเกล็ดที่แข็ง มีหนามที่ครีบ รวมถึงหนามที่ฝาปิดเหงือกด้วยแล้ว ทำให้ไม่มีสัตว์นักล่าจับพวกมันกินมากนัก หรือแม้แต่จระเข้ก็ไม่ค่อยอยากจะกินพวกมัน ด้วยความที่มันเป็นปลากินเนื้อ จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อปลาพื้นเมือง โดยปลาหมอไทยจะกินทั้งลูกปลาและไข่ปลาเป็นอาหาร ในปี สองพันสิบสี่ ทางการออสเตรเลียก็ได้ออกกฎหมายให้ปลาหมอไทยเป็นปลาหวงห้าม โดยห้ามซื้อขาย หรือนำมาเลี้ยงโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือถ้าพบเจอพวกมันในธรรมชาติ ก็สามารถทำลายทิ้งได้ในทันที ปลากัด ปลากัดได้ชื่อว่าเป็นปลาสวยงามยอดนิยม และถูกส่งออกไปยังต่างประเทศปีละหลายล้านตัว และชาวต่างประเทศก็ต่างตกหลุมรักพวกมัน โดยความที่เลี้ยงง่ายและมีสีสันสวยงาม ทำให้ปลากัดกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของใครหลายๆคน ทุกอย่างดูเหมือนจะ happy ending แต่แล้วก็เกิดเรื่องจนได้ เมื่อในปี สองพันสิบเก้า มีรายงานการพบปลากัดขยายพันธุ์ได้เองในแหล่งน้ำที่ราบลุ่มใกล้เมืองดาร์วินของออสเตรเลีย ปลากัดจำนวนหลายพันตัวได้เปลี่ยนรูปร่างกลับคืนสู่รูปแบบที่เคยใช้ชีวิตตามธรรมชาติในบ้านเกิดของพวกมัน โดยสูญเสียครีบที่สวยงามไป นี่เป็นรูปแบบหนึ่งของการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าการวิวัฒนาการแบบย้อนกลับ พวกมันไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยครีบยาวๆ หรือสีสันสดใส เนื่องจากพวกมันเสี่ยงต่อการถูกล่า ดังนั้นเจ้าปลากัดจึงกลับเข้าสู่จุดเริ่มต้นของมัน ทำให้กลายเป็นปลากัดครีบสั้นที่สามารถอยู่รอดได้ในธรรมชาติ นักชีววิทยาชาวออสเตรเลียคาดว่าพวกมันอาจถูกทิ้งลงในธรรมชาติจากเจ้าของที่เบื่อแล้ว พวกเขาไม่แน่ใจว่าปลากัดเหล่านี้แพร่กระจายไปกว้างแค่ไหน เนื่องจากช่วงฝนตกหนักอาจพัดพาปลากัดเหล่านี้ไปได้ไกลมาก ปลากัดแม้จะมีขนาดเล็ก และที่ออสเตรเลียก็มีนักล่าจำนวนมาก พวกมันอาจตกเป็นเหยื่อได้เช่นเดียวกัน แต่จากการพบจำนวนนับพันตัว ทำให้เห็นได้ชัดว่าเจ้าปลากัดสามารถอยู่รอดในบ้านแห่งใหม่ได้สบายๆ ผลกระทบก็คือ เจ้าปลากัดจะแย่งอาหารปลาขนาดเล็กพันธุ์พื้นเมือง ฟังดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำของที่นี่ได้แน่นอน อย่างไรก็ตาม ทางภาครัฐก็ออกมาตรการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยลูกค้าที่ไปซื้อปลาสวยงาม จะมีสติกเกอร์คำเตือนว่าอย่าทิ้งปลาของคุณ ติดอยู่บนถุงใส่ปลาทุกใบ เพื่อเตือนสตินักเลี้ยงปลาให้มีความรับผิดชอบต่อพวกมันมากขึ้น และหากผู้ที่เลี้ยงปลาต้องการย้ายบ้าน เจ้าปลาตัวน้อยเหล่านี้อาจไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเลือกจะเอาไปด้วย ดังนั้นจึงมีมาตรการให้พวกเขาสามารถนำปลากัดไปคืนยังร้านขายปลาเพื่อรอเจ้าของคนต่อไปได้ ถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ